บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ช่วงหน้าฝนนี่อะไรก็เขียวสบายตาสบายใจเนาะ ป้าส้มพามาดูนี่อะไร รู้ไหมคะ เฟิร์นข้าหลวงของป้าส้มค่ะ งามมากเลย ดูใบเขาสิคะ ดูเสน่ห์ของใบสิคะ มีรอยหยักที่ใบขอบใบสวยไหมคะ ด้านหลังก็จะมีลายค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าข้าหลวงหลังลาย ความสูงของต้นอยู่ที่ประมาณเมตรครึ่งค่ะ ป้าส้มเพิ่งรู้ว่าเขาเลี้ยงอย่างนี้แล้วเขางามค่ะ ก่อนหน้านี้ป้าส้มเอาแขวนไว้กับรั้ว ปรากฏว่าเขาก็ไม่ค่อยงาม ป้าส้มไปอ่านเจอว่าเขาต้องมีน้ำแฉะๆชื้นๆอยู่ที่ถังเขา ป้าส้มก็เลยเอามาใส่กระถางแบบนี้ค่ะ ด้วยความที่ไม่มีกระถางที่แบบว่าจะเก็บน้ำได้ ป้าส้มก็เอาถุงพลาสติกรองข้างล่าง ปรากฏว่าได้ผลมากค่ะ ก็เลยติดอยู่ตรงนี้แหละไม่กล้าย้ายแล้ว เขากอใหญ่มาก คือย้ายคนเดียวคงไม่ไหวอะค่ะ กอใหญ่แบบว่ารัศมีของใบนี่ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณ2 เมตรได้ค่ะ ความสูงของต้นก็เมตรครึ่งได้ งามมากเลยค่ะท่านผู้ชม บ๊ายบายค่ะ